คือคุณณวัฒน์เนี่ยเพิ่งมาพูดในรายการคนดังนั่งเคลียร์เรื่องหนึ่งเกี่ยวกับคอร์สขายออนไลน์
อืม ค่ะ
ในราคาถูก แล้วปรากฏว่านี้มันเกิดกลายมาเป็นประเด็นในโซเชียลมีเดียเยอะมาก เพราะหลายคนบอกว่าเหมือนกับเขาเสียเงินไปเนี่ยเพื่อจะเรียนคอร์สออนไลน์ แต่ปรากฏว่าเหมือนกับจะต้องไปสมัครซื้อสินค้า
ค่ะ
แล้วบางคนก็ขายสินค้าไม่ได้ จนกระทั่งหมดเงินหมดทองกันไปเป็นจำนวนมาก เราก็เลยย้อนเทปของคุณณวัฒน์ที่เคยพูดเรื่องนี้แต่คุณณวัฒน์ไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะ
ค่ะ
ไหนลองฟังเสียงคุณณวัฒน์ณตอนที่พูดเรื่องคอร์สออนไลน์ราคาถูกหน่อย
อย่าหลงเชื่อเด็ดขาด ถ้าเจอพวกนี้ให้ปัดออกไปเลย
ค่ะ
นะฮะแล้วอย่าไปทำธุรกิจเครือข่าย พยายามออกจากธุรกิจเครือข่ายทุกรูปแบบเพราะธุรกิจเครือข่ายไม่ได้ขายสินค้าเพื่อใช้ แต่หลอกให้คุณมาลงทุน และจะต้องใช้แบบเครือข่ายที่เป็นแขนงใหญ่ๆอ่ะบางคนขี้โม้ว่าบริษัทเรามีคนร่วมธุรกิจ ห้าพัน คน เจ็ดพัน คน แปดพัน คน มีประชุมที่โรงแรมนะ มีกินชากาแฟ พาไปอบรมพวกอันนั้นล่ะ คนที่เจ๊งคือคนไป คนที่รวยคือเจ้าของ
คุณผู้ชมครับพอคุณณวัฒน์พูดเรื่องนี้ก็น่าสนใจเพราะเมื่อคืนนี้มันมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งผมอยากให้ดูสักนิดหนึ่งเป็นผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเนี่ยแหละก็เคยไปสมัครคอร์สออนไลน์ราคาถูกปรากฏว่าพอไปสมัครเสร็จปรากฏว่าสินค้าเอามาเนี่ยตัวเองก็ขายไม่ได้
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
แล้วยิ่งไปกว่านั้นก็คือคนที่รู้จักก็ไปสมัครอีกพอสมัครเนี่ย rate ราคาสมัครมันไม่เท่ากันตอนแรกจะไปเรียนเทคนิคเรื่องเกี่ยวกับการทำออนไลน์ในราคาถูกแต่พอไปถึงก็ถูกชักชวนเหมือนกับให้มาเป็นลูกข่ายในการซื้อของสุดท้ายตัวเองก็เสียเงินแล้วเสียไปเป็นจำนวนมากแล้วขายไม่ได้ขอดูคลิปที่เขามีการพูดถึงสักนิดหนึ่งฮะ
อืม อืม ค่ะ
สรุปมึงที่กูจะเล่าคือสองสามวันที่แล้ว มันโทรมาเว้ย มันบอกว่าจะทำยังไงดี คือคนรอบข้างมันอะขายไม่ออกเลย ขายไม่ออกเลย ช่วยมันขายหน่อยสิ สรุปจมทุนกันหมดเจ๊งกันละนาว เงินไม่มีจะใช้ไม่มีจะแล้วพอไปอันนี้
ชมครับล่าสุดเนี่ยเราเองเนี่ยได้มีโอกาสไปเจอกับคุณดนัยนะฮะคุณดนัยเองเนี่ยแหละแกก็เล่าให้ฟังว่าเรื่องแบบนี้เกิดอะไรขึ้นไหนตัดภาพไปที่คุณดนัยปัจจุบันหน่อยนะฮะคุณดนัยบอกว่าจะไม่ลบคลิป
ช่วยหน่อย
ค่ะ
แล้วแกบอกว่าผมคือผู้เสียหายเปิดภาพขวามือเป็นพี่ณวัฒน์ค้างเอาไว้หน่อยเพราะเรื่องนี้เอาจริงผมเชื่อว่าคุณณวัฒน์ก็คงรู้อะไรเยอะในวงการธุรกิจขณะเดียวกันถ้าสมมุติการเสียหายเกิดขึ้นแล้วเยอะจริงๆ
อืม
อันนี้ก็น่าเห็นใจนะแต่เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับบริษัทนี้เขาด้วย
ค่ะ คือทางด้าน
มันมีดารงดาราเนี่ยไปเป็นพรีเซนเตอร์เขาก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะตอนนั้นเนี่ยเขาก็เลยเกิดความเชื่อถือแต่ก็ต้องบอกก่อนนะวันนี้เราต้องรอฟังบริษัทเขาชี้แจงเบื้องต้นเลยเนี่ยเขาบอกว่าตอนนั้นที่เขาไปสมัครก็คือเนี่ยเก้าสิบแปดบาท
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นพอลงทะเบียนเสร็จซึ่งมันคือเงินก้อนสุดท้ายเห็นบอกว่าพอลงทะเบียนเรียบร้อยเสร็จก็เลยไปเหมือนกับไปซื้อสินค้าใช่ไหม
ใช่ ไปเปิดออเดอร์
ด้วยเงินสองหมื่นห้าพัน หวังจะต่อยอดธุรกิจแต่สุดท้ายมันขายไม่ได้ แล้วแฟนตัวเองก็ลงไปด้วยเหมือนกัน
อืม
แฟนเนี่ยลงไปเห็นบอก สองแสนห้าหมื่น ใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งก็เยอะมาก จนกระทั่งเขาก็เลยเกิดคำถามว่าแล้วของเนี่ยมันต้องเอาไปขายที่ไหน แต่เขาบอกว่าเขาขายไม่ได้ สุดท้ายจะทำได้อย่างเดียวคือก็ไปชวนคนมาสมัครเพิ่ม
ใช่
ซึ่งเขาก็บอกเฮ้ยไอ้แบบเนี้ยมันไม่ถูกต้องหรือไม่
อืม
แล้วจะขายยังไงก็อยากฟังบริษัทนี้ออกมาชี้แจง ประกอบกับมีพรีเซนเตอร์ไปเป็นดาราอีกเป็นจำนวนมาก เขาก็เลยเกิดความเชื่อถือ ลองฟังเสียงเขาหน่อยฮะ
ซื้อมากินเองประมาณ สองพันห้าร้อย นะฮะถ้าจำไม่ผิดนะแต่ถ้าเราจะเปิดบิลเนี่ยประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถ้าอยากเป็น dealer เลยเนี่ยก็คือ สองแสน ขึ้นไปผมทำกับแฟนตอนนั้นนะอยู่ตอนนั้นผมเปิด สองหมื่นห้าพัน แฟนอะประมาณ สองแสน นะแล้วทีเนี้ยก็คือ ผลิตภัณฑ์มันขายไม่ได้เลยคือเราจะขายให้ใครอ่ะเราจะขายข้างบ้านก็ไม่ได้มันก็ต้อง ขายทางออนไลน์เหมือนกับเราก็ต้องยิง ad เหมือนที่เขาสอนตอนแรกนั่นแหละแล้วก็ยิง ad แล้วก็เสียตังค์ยิง ad ทุกวันทุกวันทุกวันมันก็ขายไม่ได้เลยเนี่ยของก็กองเป็นเงาะเน่าอยู่หลังบ้านเราก็เลยตัดสินใจว่าเออถ้ามันขายปลีกไม่ได้จากการยิง ad เนี่ยมันก็มีอีกหนึ่งวิธีซึ่งเขาจะเน้นวิธีนี้มากก็คือวิธีหา downline ก็คือหาตัวแทนเราก็จะต้องยิง ad เหมือนกับที่เขายิง ad มาหาเรานะฮะเราก็จะยิง ad ว่าหาคนมาเรียนและเราจะสอนออนไลน์ถ้าได้คนมานะเราก็จะเอาคนนั้นไปเข้ากลุ่มเรียนถ้าเขายอมเปิดบิลเขาก็จะเป็น downline ของเราซึ่งเราเป็นคนหาทีนี้ผมก็เลยคิดว่า
เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณดนัยบอกเอาสั้นๆก็คือ ตอนแรกไปสมัครเรื่องหลักในการทำออนไลน์แต่พอไปสมัครเสร็จปุ๊บมันเหมือนกับเขาสอนจริง
อืม ค่ะ
แล้วเราก็ต้องไปสมัครเรื่องของสินค้าด้วย แต่พอขายไม่ได้เราก็ต้องไปชวนคนอื่นมา เพื่อที่จะมาเปิดบิล
อืม
เพราะถ้าคนที่สองมาเปิดบิลก็เหมือนกับเป็นลูกขายเรา
อืม
แล้วพอของไม่ได้เนี่ยการจะขายได้ก็คือต้องชวนคนชวนคนชวนคนแต่พอของมันขายไม่ได้มันก็ว่าจมทุน
ใช่ค่ะ อืม
ดังนั้นทั้งหมดเนี่ยพอมันมีเรื่องของดาราขึ้นมาปรากฏ คือล่าสุดต้องให้ความเป็นธรรมบริษัทเขาด้วย เราก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามคุณแซมยุรนันท์ ภมรมนตรี
อืม
เพราะคุณแซมเองก็ไปปรากฏตัวอยู่ในบริษัทนี้ด้วย
ค่ะ
แล้วก็ยังมีดาราท่านอื่น คุณแซมเล่าให้ฟังงี้ฮะ
ใช่ค่ะ
บอกว่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นคุณแซมเนี่ยไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องบริหาร คือบริษัทดังกล่าวเนี่ยเขาจะให้คุณแซมเนี่ยไปเป็นพรีเซนเตอร์เรื่องสุขภาพ แล้วก็มีคุณกันกันตถาวร
อืม
มีมีนพีชยา
ใช่ค่ะ
ซึ่งทุกคนไม่ได้เกี่ยวข้องแต่เหมือนกับไปเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าเท่านั้นเลย
อืม
คุณแซมเองก็รับทราบแล้วนะฮะว่าเรื่องนี้มีคนพูดถึงกันเยอะแล้วใช่ไหมคุณแซมว่ายังไงบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ คุณแซมบอกว่าคือไม่มีดารารวมถึงตัวคุณแซมด้วยไม่มีใครรู้เรื่องการจัดการขายหรือการการันตียอดขายนะคะ ซึ่งคุณแซมบอกว่าถ้าเขาเจ้าของเนี่ยมีการการันตีก็ต้องบอกว่ามันผิด แต่อันนี้คุณแซมไม่แน่ใจว่าเจ้าของเขามีการการันตียอดขายให้กับลูกขายหรือเปล่า
แต่ตอนจ้างคุณแซมไปคือแค่เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าเท่านั้นเลย
ใช่
เพราะฉะนั้นกลุ่มดาราเนี่ยก็คือรู้แค่นี้
อืม
มีเสียงทางโทรศัพท์นะฮะที่คุณแซมพูดถึงเรื่องนี้เพราะถือวันนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่ขึ้นมาแล้วลองฟังดูหน่อยฮะ
ค่ะ
เฮ้ยเราก็ไม่ได้รู้รู้เรื่องบริษัทเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเราก็เป็นเรื่องเราก็เพิ่งเราก็เพิ่งทำงานทำงานด้วยกันเนาะพี่ก็เพิ่งยังไม่ครบปีเลยเนี่ยเออเราก็แค่
อืม อืม
เออเขาขายของออนไลน์แล้วก็รู้ว่าเขาขายของออนไลน์พี่ก็มีหน้าที่พูดว่าสินค้าตัวนี้ใช้ยังไง
อืม
เออดียังไงมันเหมาะกับใครไม่เหมาะกับใครกินยังไงใช้ยังไงส่วนผสมอะไรบ้างเพื่อ
อืม
หนึ่งคนเอาไปใช้เองหรือสองคนเอาไปบอกต่อเมื่อทุนเอาไปขายมันจะมีข้อมูลแบบ message ที่ถูก
อ่ะ
ส่วนในเรื่องการจะขายของจะอะไรยังไงอันนี้เราไม่ได้เกี่ยวนะเป็นเรื่องของคนจะซื้อไปใช้เองแต่คนจะซื้อไปขายอันนี้ไม่เกี่ยวกับเราเรามีหน้าที่พี่มีหน้าที่แค่นั้น อ๋อนี้พี่เองหรือมีนเองเนี่ยพี่ตอบแทนได้ว่าเราไม่รู้หรอกเพราะว่าเรื่องของการขายหรือใครไปปิดใครใครมียอดเท่าไหร่อะไรเงี้ยเอาไม่รู้เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับเราผลสินค้าทุกตัวพี่ว่าพรีเซ็นเตอร์ทุกคนก็ไม่รู้เขาขายยังไงนะแต่ว่าพี่ก็เข้าใจนะว่าคนมันมันอาจจะไม่สำเร็จทุกคนหรอกแต่ว่าถ้ามันมีคนเดือดร้อนมากขนาดพี่ว่าก็น่าจะมาคุยกันเนาะ
อืม อืม
มันไม่น่าจะเป็นเรื่องยากอะไรถ้ามันส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเอาของไปแล้วมันขายไม่ได้พี่ก็พูดกับเจ้าของบริษัทกันนะก็บอกว่าวันนี้เราจะพูดเรื่องความถูกต้องอย่างเดียวไม่ได้เว้ยคนมีความถูกใจด้วยนะ
อืม
เออคนมันไม่ถูกใจอ่ะแน่นอนมันไม่เกี่ยวกับถูกต้องหรอกแต่ถ้าไม่ถูกใจเยอะๆอ่ะ มันมีความเดือดร้อนจำนวนมากพี่ว่าต้องพูดต้องเปิดการพูดคุยนะคน
เพราะฉะนั้นที่คุณแซมพูดอันนี้ถูกต้อง
อืม
บริษัทต้องเปิดใจคุยกับหลาย
ค่ะ
ๆ คนที่เขากำลังตั้งคำถามถึงบริษัท
อืม
เพราะแน่นอนที่สุดตอนนี้ดาราศิลปินก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแม่ตั๊กใช่ไหม
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็มาเป็นบริษัทนี้แต่ต้องบอกก่อนนะฮะทั้งหมดเราต้องฟังเขาชี้แจงด้วยเพราะก็อย่างที่คุณแซมบอกบางคนก็ขายได้บางคนก็ขายไม่ได้แต่ถ้าขายไม่ได้เยอะๆก็ต้องคุยบริษัทจะรับผิดชอบกับเขายังไง
อืม ใช่